คนส่วนใหญ่ที่เริ่มต้นทำช่อง YouTube นะครับ มักจะเริ่มต้นทำด้วยความอยากของตัวเอง โดยมักจะชอบตั้งคำถามว่า เอ้ย เราจะทำช่องอะไรดี เราจะทำคลิปวิดีโออะไรดี เราถนัดอะไร เราเก่งอะไร ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นทำช่องด้วยความชอบ ความรัก ความถนัดของเราเนี่ย มันจะทำให้เราทำช่องได้นาน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบไง แต่ว่าถ้าคุณอยากจะทำช่อง YouTube ให้มีคนชื่นชอบผู้ติดตามเยอะๆ หรือให้ประสบความสำเร็จในยุคนี้ คุณจำเป็นที่จะต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ คุณจะทำแต่สิ่งที่คุณรักคุณชอบไม่ได้แล้ว คุณต้องทำในสิ่งที่คนดูเขาอยากดูเขาต้องการ แบบเนี้ยถึงจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ หรือให้พูดง่ายๆก็คือ คุณจะต้องทำในสิ่งที่คนดูอยากดู ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำ แน่นอนครับว่าการที่เราจะต้องทำสิ่งที่คนดูอยากดูจริงอ่ะ แต่เราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นอ่ะ มันเหมือนเป็นการฝืนใช่ไหมครับ แล้วก็ไหนจะเรื่องรายได้อีก การทำช่อง YouTube ในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องรายได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำให้มันผ่านกฎสร้างรายได้ก่อนจริงไหมทีเนี้ยถ้าเผื่อว่าเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบอ่ะ เราก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้อีกเนี่ยมันจะเกิดความท้อ มันจะเกิดการไม่อยากทำ วิธีการที่ดีที่สุดคือคุณจะต้องหาจุดร่วมให้ได้ระหว่างสิ่งที่คนดูเขาอยากดูกับสิ่งที่เราชอบ ซึ่งการหาจุดร่วมตรงกลางให้ได้เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จนเราเริ่มชอบสิ่งที่เราทำจากตอนแรกที่ไม่ชอบ ซึ่งเอาจริงๆนะ มันก็ใช้เวลานานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เราอาจจะท้อระหว่างทางก็ได้ แต่ว่าผมมีเคล็ดลับนะครับ ในการที่จะทำให้คุณน่ะไม่รู้สึกฝืนมากในการที่จะทำช่อง YouTube หรือทำคลิปวิดีโอในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ แต่คนดูชอบ ก็คือการใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้มากที่สุดนะครับ การใส่ความเป็นธรรมชาติของเราเข้าไปในคลิปวิดีโอ คุณเป็นคนยังไง คุณพูดยังไง คุณแสดงออกยังไง ก็เป็นอย่างนั้น พอเราใส่ความเป็นตัวตนของเราไปในระหว่างการทำคลิปแล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดร่วมตรงกลางที่ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้สึกฝืนในระหว่างที่เราทำ ย้ำอีกทีนะครับว่าการเริ่มต้นทำช่อง YouTube ด้วยสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะฮะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือความสุขของคุณนะที่คุณได้ทำ แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคืออยากจะทำช่อง YouTube ให้มีคนชื่นชอบ มีผู้ติดตามเยอะๆ อยากจะสร้างรายได้ในยุคนี้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องคิดในมุมกลับกันนะครับ ก็คือคุณจะต้องทำคลิปที่คนดูอยากดูไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในคลิปวิดีโอให้มากๆนะครับ และสุดท้ายผมเชื่อว่าไอ้ความเป็นตัวเองความเป็นธรรมชาติของเจ้าของช่องนี่แหละ มันจะดึงดูดให้คนติดตามเราชอบเรา แล้วก็จะเป็นแฟนคลับเราทำให้ช่องของคุณเติบโตแบบยั่งยืนแน่นอนครับ